สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากรุ่นพี่ ไอ ซี ของเรามาพูดคุยว่าหลังจากจบ ไอ ซี ไปแล้วเนี่ยมีประสบการณ์การทำงานยังไงบ้างก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันนางสาวภัทรมนล้ำจุนจัง ปัจจุบันเป็นนักศึกษา ไอ ซี ชั้นปีที่สามค่ะรุ่นสี่สิบเอ็ดและมีเพื่อนมาด้วยอีกคนนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาวพนัดดาท่าเสียวนะคะ ไอ ซี รุ่น สี่สิบเอ็ด ชั้นปีที่ สาม เช่นเดียวกันนะคะวันนี้นะคะพวกเราค่ะเป็นตัวแทนมาสัมภาษณ์พี่นิกนะคะเกี่ยวกับการทำงานประสบการณ์ต่างๆนะคะเดี๋ยวยังไงขอให้พี่นิกแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับอ่าพี่ชื่อพี่นิกนะครับหรือชื่อจริงชื่อณัฐวุฒิสุธรรมครับเป็น ไอ ซี รุ่น ยี่สิบเก้า ครับปัจจุบัน อ่าเป็นพนักงานบริษัทเอกชนของอเมริกาครับหรือชื่อบริษัทชื่อ Schlumberger ครับแล้วก็อ่าดำรงตำแหน่ง Production Chemistry Field Engineer ครับ ครับผม
ถือว่าเป็นแบบงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอถามก่อนค่ะว่าตอนที่เป็นเด็กจบใหม่เนี่ยค่ะกลัวการแบบเริ่มงานไหมคะ
ถามว่ากลัวไหมอันดับแรกก็กลัวครับเพราะว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานเลย ถึงแม้ว่าเราจะเคยผ่านการเอ่อฝึกงานเนาะแต่มันก็เป็นระยะแค่เพียงสั้นๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายน้องๆก็อ่าบางคนหรือรุ่นพี่ที่เรียนอยู่ปีสี่ตอนเนี้ยอาจจะอ่าเคยบ้างแล้วแต่ของจริงอ่ะมันคนละแบบกันเลยถามว่าย้อนกลับมาว่ากลัวไหมถามว่ากลัวครับเพราะว่าตอนนั้นยังมีความคิดว่าอยากจะเรียนต่ออยู่เลยครับ แต่สุดท้ายด้วยอ่า เราก็อยากจะอ่าเริ่มต้นหาเงินเนาะ ก็ต้องอ่าข้ามความกลัวตรงนั้นไปครับก็เลยเริ่มหางานแล้วก็ได้งานตอนยังเรียนไม่จบด้วยนะครับขอครับผมก็ได้งานตอนอยู่ปีสี่เทอมสองก่อนสอบโปรเจกต์ด้วยครับ
ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับโอ้โหได้งานก่อนเรียนจบอีกเนาะ แล้วเอ่ออยากถามพี่นิกนะคะว่า first jobber นะคะเราควรเริ่มหางานจากจุดไหนก่อนดีคะหรือว่าเราควรเริ่มตั้งหลักจากอะไรก่อนดีคะ
เป็นคำถามที่ดีนะครับเพราะว่าน้องๆอาจจะมีปัญหาเรื่องว่าเราจะหางานตรงไหน ให้มันตรงอ่าความต้องการของเรา พี่ขอเริ่มต้นด้วยอ่าเริ่มพื้นฐานเลยอ่า Job ดี บี เนาะหรือว่า Job ไทยครับอันนี้อ่างานลักษณะงานก็จะเป็นงานในไทยซะส่วนใหญ่ แล้วก็ถ้าน้องๆอยากได้งานที่มันดูอินเตอร์มากขึ้นหรือดูแบบได้ทำงานกับคนต่างชาติมากขึ้นอยากให้ลองปัจจุบันเนี่ยครับเขานิยมใช้อ่า LinkedIn ครับแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ LinkedIn ครับ ก็จะเป็นการอ่าจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่สร้างโปรไฟล์ของเราครับแล้วเราจะมี อ่า คนอื่นหรือรุ่นพี่ ซี อี โอ หรือ Manager ในแผนกต่างๆของบริษัทต่างๆครับเขาก็อ่านิยมใช้แอปพลิเคชันนี้หรือเว็บไซต์เนี่ยครับในการ recruit คนหรือหาคนที่เหมาะกับงานของเขาอะครับ
ก็ถือว่าเป็นแบบทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะแต่ว่าขอถามพี่นิกนิดนึงว่าบริษัทที่พี่นิกทำงานอยู่ตอนเนี้ยก็คือทำมาตั้งแต่เรียนจบเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับพี่เริ่มต้นที่แรกคือบริษัทญี่ปุ่นครับไทยปาร์เกอร์ไรซิ่งครับเป็นงานเกี่ยวกับอ่าชุบเคลือบอ่า auto part ของของรถยนต์ครับ แล้วจากนั้นด้วยที่พี่มีความฝันอยากจะทำงานเกี่ยวกับอ่า offshore หรือว่า oil and gas service เนี่ยครับ พี่ก็เริ่มหางานเกี่ยวกับ oil and gas นะครับบริษัทแรกก็คือ Champion X ครับเป็นบริษัทอเมริกาเหมือนกันครับ แล้วต่อมาก็ย้ายมาอยู่ที่อ่า Burger Hill ครับซึ่งก็ซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติเหมือนกันครับ จากนั้นอยู่ได้ประมาณแปดปีครับแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่บริษัทปัจจุบันครับ Schlumberger ครับ ครับผม
อ๋อค่ะก็อยากจะทราบว่าเออพอพี่นิกนะคะเข้าไปทำงานเกี่ยวกับ Oil and Gas นะคะอยากรู้ว่าการที่เราทำงาน Oil and Gas อะค่ะมันเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะน้ำมันทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ลักษณะงานของพี่ ขอเริ่มต้นอ่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานของพี่ดีกว่าว่าอ่าลักษณะงานของพี่เป็นลักษณะแบบไหนเนาะคือลักษณะงานของพี่เนี่ยเกี่ยวกับ chemical ครับก็คือเราจะอ่าช่วยแท่นขุดเจาะหรือแท่นผลิตน้ำมันนะครับที่อยู่กลางอ่าวไทยเนี่ยโดยใช้ chemical ของเราเนี่ยครับเข้าไปช่วยในการเพิ่มการผลิตหรือป้องกันอ่าหรือสูญเสียการผลิตนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่า สารเคมีที่ช่วยในการแยกน้ำน้ำมันและแก๊สออกจากกันนะครับผมหรือว่าสารเคมีที่ ลดความเสี่ยงในการกัดกร่อนนะครับผมประมาณนี้ครับ
ค่ะก็เป็นการกำจัดเอ่อ purity ต่างๆใช่ไหมคะให้น้ำมันและแก๊สของเรามีความสะอาดมากขึ้นเนาะก่อนส่งไปใช้เนาะ เอ่อและอยากจะถามว่าแบบเนี้ยค่ะงานแบบเนี้ยพอเรียนจบแล้วเราสามารถสมัครได้เลยหรือเปล่าคะหรือว่าต้องมีคุณสมบัติหรือว่าอะไรก่อนมีประสบการณ์ก่อนที่จะสมัครหรือเปล่าคะสำหรับหลายๆบริษัทของที่พี่นิกสมัครมาค่ะ
ก็ถามว่า อ่า เด็กจบใหม่สามารถสมัครได้ไหมสมัครได้ครับด้วยบริษัทอ่า ต่างชาตินะครับหรือ บริษัทที่ เกี่ยวกับ Oil and Gas Service เนี่ย เขาจะมีโครงการเกี่ยวกับ trainee ครับยกตัวอย่างนะครับอย่างรุ่นน้องที่เข้ามาล่าสุด ก็เด็กลาดกระบังครับก็เป็นเด็กจบใหม่เหมือนกันครับเขาก็เข้าสู่โครงการ อ่า Field Engineer Trainee ครับโครงการเนี้ย ก็จะเริ่มต้นช่วงประมาณกันยาครับเขาจะเริ่มประกาศผ่าน LinkedIn เหมือนกันครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบริษัทต่างชาติเขาไม่รู้จัก Job ไทยหรือ JobDB ครับถ้าน้องๆสนใจ ก็อย่างที่บอกว่าเราไปสร้างโปรไฟล์ใน LinkedIn ดูแล้วก็หาข้อมูลหรือ connection กับบริษัท manager หรือ คนอื่นๆที่ การทำงานที่เราสนใจครับใช่เพราะว่าเขาจะมีการแชร์ข้อมูลหรือว่าการสมัครต่างๆเข้ามาในในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันนะครับ
ถือว่าเป็นแบบช่องทางเนาะช่องทางการหางานว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำไมพี่โฟกัสเพราะมา LinkedIn เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญสำหรับสายงานของพี่ครับเพราะว่า เอ่อถ้าน้องสังเกตได้เลยว่า ใน JobDB หรือเอ่อ Job ไทยหรืออะไรที่มันเป็นเว็บไซต์ของในไทยอ่ะจะไม่ค่อยมีการประกาศหาสายงานแบบนี้ครับส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปว่างานที่เกี่ยวกับ Oil and Gas แล้วเป็นบริษัท Oil and Gas Service เนี่ย จะหาคนหรือหรือว่า recruit คนเนี่ยผ่าน LinkedIn ซะส่วนใหญ่ครับ
ปกติจะรู้จักแค่จ็อบไทยจ็อบดีบีอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ได้มาพูดคุยกับพี่นิกก็ถือได้ได้ว่าแบบมีช่องทางอื่นเพิ่มขึ้นมาว่าเออมันก็มีอะไรมากกว่าที่เรารู้เนาะก็ถือว่าแบบ ได้ประสบการณ์ตรงนี้ไปด้วยแล้วก็อยากจะถามพี่นิกถึงงานของพี่นิกนิดนึงค่ะว่าพี่นิกอยู่แบบบนแท่นขุดใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้พี่นิกแบบประจำบนแท่นขุดเลยไหมคะหรือว่ามีการทำงานยังไงบ้างคะ
ลักษณะงานของพี่มีสองแบบครับอ่ามีส่วนหนึ่งเมื่อก่อนยังสมัยพี่เป็น junior พี่ก็อ่าประจำอยู่แท่นขุดครับก็คือเหมือนเราเป็น advisor ให้กับ field ให้กับแท่นขุดครับในด้านของ chemical ครับถ้า chemical อ่าถ้าบริษัทนั้นหรือ rig นะ rig เขาเรียกว่า rig เนาะแท่นขุดอย่างที่อยู่ใน background เนี่ย เขาได้ซื้อ chemical ของบริษัทพี่ไปพี่ก็ต้องเข้าไปเป็น advisor หรือ อ่าแนะนำ dosage ต่างๆ เพราะว่าการขุดเจาะหรือการผลิตเนี่ยมัน continue เนาะถ้าจะรอจะรอหรือว่าอ่า การ ส่งอีเมลหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะช้าครับมันเลยจำเป็นต้องมีอ่า field specialist ตำแหน่งมาก่อนนะครับเพื่อประจำอยู่แท่นขุดหรืออ่าแท่นผลิตนะครับผมเพื่อให้คำแนะนำกับลูกค้าได้ทันท่วงทีครับต่อมาเมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับเราก็จะขยับตัวเองขึ้นมาเป็น senior หรือขึ้นมาเป็น field engineer ขึ้นมาเป็น field engineer ในตำแหน่งปัจจุบันของพี่นี้ ก็จะเป็นลักษณะของการดูภาพรวมส่วนใหญ่แล้วก็ให้คำแนะนำกับ field specialist ที่อยู่หน้างานครับ
อืมค่ะก็แสดงว่าลักษณะงานของพี่นิกนะคะก็จะมีอยู่ประจำที่แท่นขุดนะคะแล้วก็เอ่อดูงานรวมๆของแท่นขุดใช่ไหมคะอันนี้ก็ให้เห็นว่าการที่เราอยู่แท่นขุดน้ำมันนะคะเราไม่ต้องอ่าประจำอยู่เช็คน้ำมันอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านน้ำมันหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับด้วยลักษณะงานมันค่อนข้างอ่าหลากหลายครับแล้วแต่ job ด้วยว่า job ที่เราไปตรงนั้นนะครับว่าอ่าเราไป ดูเรื่องของอะไร หรือว่าเข้าไปช่วยในเรื่องของอะไรครับเพราะว่าปัญหาแต่ละที่และอ่าความท้าทายมันแตกต่างกันออกไปครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่พี่ค่อนข้างอ่าชื่นชอบเป็นส่วนตัวเพราะว่าลักษณะงานมันไม่จำเจครับผม
อืมค่ะก็ถือว่าใครที่สนใจเกี่ยวกับปิโตรเลียมหรือ gas and oil ก็คือไม่ใช่อยู่แต่แท่นขุดเจาะเนาะก็ยังมีการได้คุยกับคนอื่นมากมายอยู่เนาะถึงจะอยู่ที่แท่นก็ตามเนาะค่ะ
ใช่ครับลักษณะงานมันจะ
ก็
engage กับหรือว่าได้พูดคุยประสานงานกับทุกๆฝ่าย Safety อ่า Petroleum Engineer อ่า Reservoir Engineer Production Engineer ครับผมเราจะได้คุยหรือว่าประสานงานกับเกือบทุกแผนกในในแท่นเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราจะต้องให้คำปรึกษาในด้านเคมีที่อยู่บนแท่นหรือว่าบน rig ขุดเจาะครับ
ก็อย่างพวกหนูเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยได้เห็นเหตุการณ์จริงเนาะก็แบบดูแต่ในแบบในหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูแบบเคยเห็นในหนังเรื่อง The Burning Sea ค่ะมันน่ากลัวแบบในหนังไหมคะทำงานที่แท่นขุดอะค่ะ
เอ่อหนังก็คือหนังเนาะภาพยนตร์เขาก็ทำให้ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ความจริงนะครับมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับเพราะว่า อ่าเราทำงานบนพื้นที่เสี่ยงทุกอย่างจะถูกออกแบบมาอย่างเป็นระบบและปลอดภัยครับ ความเสี่ยงของเราก็คืออ่าเราไม่สนใจหรือว่าเพิกเฉยต่อสิ่งที่มัน abnormal หรือสิ่งที่ผิดปกติไปจากการทำงานนะครับในตัวอย่างเช่นอ่าพี่ไปวัดแก๊สแล้วเห็นว่าแก๊สตัวแก๊สไข่เน่าแล้วกันครับหรือ เอช ทู เอส อ่ามันมัน alarm เตือนมาแล้วแล้วพี่เพิกเฉยกับอ่าสัญญาณตัวนั้น เลยด้วยประสบการณ์อาจจะ ignore มันไปแต่ ความอันตรายมันเกิดขึ้นนะเพื่อนร่วมงานเราเข้ามาโดยที่เราไม่ได้สนใจ เพื่อนร่วมงานอาจจะได้รับอ่าอันตรายจากแก๊สแก๊สไข่เน่าตัวนั้นหรือ เอช ทู เอส ครับผมทำให้เพื่อนร่วมงานอาจเสียชีวิตได้ครับ
ค่ะ ก็อันนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าเกือบทุกงานหรือว่าอย่างของพี่นิกใช่ไหมคะก็เป็นห่วงเรื่อง safety เป็นหลักเนาะไม่ว่าจะบริษัทไหนๆอะค่ะเรื่อง safety มันก็ต้องมาก่อนนะคะอ่าแล้วพอดีพิงค์อยากจะถามพี่นิกนิดนึงนะคะว่ามีประสบการณ์หรือว่าอ่างานอะไรที่พี่นิกทำแล้วน่าจดจำอยากจะแชร์ให้น้องๆฟังบ้างไหมคะ
ลักษณะงานของพี่พี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆซึ่งเป็นรุ่นน้องพี่เนาะเข้ามาอยู่ในวงการนี้ หนึ่งเลยนะครับเรื่องของรายได้ครับผมที่ค่อนข้างจะอ่าคิดว่าถ้าใครได้เข้ามา ตั้งแต่เรียนจบ น่าจะเป็นอ่า income ที่ค่อนข้างอ่าสูงกว่าเพื่อนในรุ่นแน่นอนครับ กระซิบก็คือถ้าได้ประจำแท่นก็มี ก็มีแอบแตะอ่าหกหลักต่อเดือนครับผมสำหรับเด็กจบใหม่ก็เป็นไปได้ครับ ครับผมแล้วก็ อ่า สิ่งที่ประทับประทับใจก็คือ การทำงานอ่านอกชายฝั่งทะเลหรือ oil and gas เนี่ย อ่ามันจะฝึกให้เราเป็นคนที่ต้องวางแผนแล้วก็คิดอนาคตล่วงหน้าอยู่เสมอครับเพราะว่า การทำงานอยู่กลางทะเลเนาะมัน มันไม่ได้เหมือนอยู่บนฝั่งที่เราจะอยากจะได้อะไรหรือว่าต้องการอะไรอุปกรณ์อะไรเนี่ยอ่ามันไม่ได้เรียกเข้ามาได้เหมือนแบบมีคนมาส่งตลอดเวลาเราต้องเอ่อ มีการจัดการบนฝั่งหรือบนกระดาษหรือทีมงาน kick off กันให้เรียบร้อยก่อนจะลงมือปฏิบัติมันก็จะมาฝึกทำให้เราเป็นคนที่มีความรอบคอบมากขึ้นครับ
ก็งานที่พี่นิกทำเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเลยแต่ว่าส่วนใหญ่อะหนูจะเห็นว่าเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่แล้วอย่างเงี้ยมีผู้หญิงเข้าไปทำงานแบบนี้บ้างไหมคะ
โอ้คำถามนี้น้องๆน่าจะอยากฟังกันมากเลยเพราะว่าภาควิชาเราผู้หญิงกันเยอะมาก มีครับแล้วก็เยอะด้วยครับแล้วก็เอ่อ ความสามารถไม่ได้แตกต่างไปจากผู้ชายที่อยู่บนแท่นเลยครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงหรือกังวลเรื่อง harassment เพราะว่าเป็นเรื่องที่เอ่อเราบริษัทต่างชาติหรือบริษัทที่อยู่ เอ่อกลางทะเลเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญครับผมอย่างยกตัวอย่างเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องบินไปทำงานที่แท่นปตท อ่าครับผมก็ไปร่วมงานกับอ่าพี่ที่เป็น buddy พี่คือหรือว่าเป็น field specialist อย่างที่พี่บอกครับก็เป็นผู้หญิงครับผมใช่ แล้วก็ในอดีตเมื่อก่อนที่อยู่บริษัทอ่าเบเกอร์ฮิล ก็มีผู้หญิงประจำแท่นครับใช่ครับก็ทำสี่อาทิตย์หยุดสี่อาทิตย์ครับผม เออแล้วอีกอย่างข้อดีของงานนี้ก็คือถ้าใครได้ประจำแท่นนะครับ จะทำสี่อาทิตย์หยุดสี่อาทิตย์ครับอะไรที่หยุดเนี่ยก็ได้เงินเดือนนะครับ สามารถไปเที่ยวหรือว่า ทำอะไรก็ได้ครับผม
ก็จริงๆงานพี่นิกที่ทำเนี่ยน่าสนใจมากๆค่ะก็อยากจะถามพี่นิกว่าตอนที่เรียนอยู่อะค่ะมีแบบวิชาไหนที่เราควรเก็บบ้างไหมคะ
อ๋อโอ้คำถามนี้ก็ทำให้นึกถึงอดีตเลย วิชาที่จะเป็นเอ่อเป็นตัวต่อยอดของเราที่ดีก็คือวิชาของอาจารย์สบายทิพย์ครับอ่าวิชา Natural Gas แล้วก็ Petroleum and Petrochemistry ครับคือหนึ่งสำคัญก็คืออย่างน้อยก็เราได้พื้นฐานว่าแก๊สมันมีการผลิตขึ้นมายังไงไป process ไหนต่อ ครับผม ก็ลงอ่าเลคเชอร์กับอาจารย์สบายทิพย์ได้ครับเป็นใบเบิกทางที่ดีครับ
แล้วถ้าเราเรียนแบบเน็ตแก๊สหรือว่าปิโตรเคมีมาเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการไปทำงานไหมคะถ้าแบบเทียบกับเอ่อ คนที่เรียนพวกวิศวะปิโตรมาอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ ถ้าถามว่าเพียงพอไหมถ้าไปทำงานกับสายงานของเขาเลยไม่เพียงพอครับอย่างที่บอกไปว่าอ่าลักษณะงานของพี่เป็นเกี่ยวกับ chemical ถ้าน้องวันหนึ่งเราสนใจที่จะไปทำงานอ่าลักษณะของ petroleum engineer หรือ reservoir engineer หรือนักธรณีอะไรเงี้ยครับ เราสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรู้ในระหว่างทำงานได้ครับแต่ถ้าเริ่มต้นเลยไม่เพียงพอครับผม
ก็เหมือนเป็นการแบบเออเราทำงานด้วยเรียนรู้ไปด้วยใช่ไหมคะแบบพัฒนาไปเรื่อย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าลักษณะงานอ่า oil and gas service เนี่ยหรือว่า offshore เนี่ยครับ มันจะเป็นการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับเพราะเราจะเจอปัญหาอยู่ตลอดเราจะมีการพูดคุยหรืออ่าปรึกษากับหลายๆแผนกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ระหว่างการศึกษาพูดคุยหรืออ่า แก้ปัญหากันเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียนรู้ไปในตัวพร้อมๆกันนะครับอย่างเช่นพี่เมื่อก่อนไม่เคยรู้เลยว่าปั๊มทำงานแบบไหน หรือว่า unit นี้ทำหน้าที่อะไรข้างในมีอะไรอยู่เป็นองค์ประกอบของ unit นี้เมื่อมันเกิดปัญหาพี่ก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลหรือว่าขอให้ทางลูกค้าหรืออ่าแผนกของพี่เองเนี่ยช่วยส่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะได้แก้ปัญหาถูกจุดมันก็จะเป็นการเรียนรู้ว่าเอ่อปัญหานั้นเราจะถูกแก้ด้วยเคมีแล้วก็ต้องมีเข้าใจในระบบของมันมันจะเป็นการเรียนรู้ไปในตัวพร้อมๆกันนะครับ
อืมค่ะก็คือการที่เราไปทำงานใช่ไหมคะเราไม่ได้เออพกแต่วิชาที่เราเรียนไปเนาะเราก็ยังเอาเอาไป adapt กับการประยุกต์ใช้ในชีวิตหน้างานอีกทีว่าเออเขาทำยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพิงค์อยากจะถามพี่นิกอีกนิดนึงนะคะว่าเออลักษณะงานของบริษัทพี่นิกอะค่ะเขามีแค่การ service เหรอคะหรือว่าเออมีการบริการด้านอื่นๆไหมคะ
อ๋อบริษัทของพี่เป็นบริษัทอ่า service นะครับ company ก็จะมีให้บริการในอ่าหลายๆอ่ารูปแบบยกตัวอย่างของพี่ก็คือในด้านของ chemical หรือในด้านของการขุดเจาะมันก็จะมีอุปกรณ์หรือในการขุดหัวขุดในเงี้ยครับหรือในเรื่องของ unit operation เรื่องของเอ่อแก๊สเนี่ยมันมี เอช ทู เอส เยอะเราก็ไปติดตั้งตัวฟิลเตอร์อะไรประมาณเนี้ยครับใช่ ก็คือสรุปแล้วมันมีอ่าความหลากหลายในการให้บริการครับแล้วแต่ว่าลูกค้าสนใจแล้วก็เลือกใช้บริการเราในด้านไหนครับผม
อืมค่ะก็คือหลักๆเลยก็คือแบบว่าเราจะทำให้น้ำมันของเราหรือว่าแก๊สของเราใช่ไหมครับเอ่อมีความบริสุทธิ์มากที่สุดไม่ว่าจะห้องแลบหรือว่าการใช้งานในเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่นิก
อ่าถ้าในส่วนลักษณะงานของพี่อ่าใช่ครับเราต้องการทำให้อ่า product ของลูกค้ามีความอ่า ผ่านเขาเรียกบริสุทธิ์ก็ไม่ไม่ไม่อาจจะใช้คำอย่างนั้นได้ อาจจะใช้คำว่าผ่านเกณฑ์ที่เขาอ่าซื้อขายกันมากกว่าครับหรือว่าอ่าผ่านเกณฑ์ของกรมทรัพยากรของประเทศไทยอย่างเงี้ยครับว่าอ่าการผลิตเนี่ยมันมีน้ำขึ้นมาเนาะไอ้น้ำเนี่ยเราต้อง return กลับ inject เข้าไปในหลุมน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยมันต้องมีค่าค่าหนึ่ง หรือค่าเขาเรียกว่าค่า ที พี เอส Total Petroleum Hydrocarbon ไอ้ค่าเนี้ยจะเป็นค่า control ในการทำให้เอ่อ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยหรือกรมทรัพยากรเนี่ยโอเคอยู่ยอมรับว่าเอ่อน้ำต้องทิ้งกับหลุมเนี่ยมันต้องมีค่าอยู่ที่ สิบห้า พี พี เอ็ม อะไรประมาณนี้ครับซึ่งอยู่กับอ่า reservoir อยู่กับอ่าการตกลงกันระหว่างเจ้าของสัมปทานหรือกับอ่าไอ้รัฐบาลหรือกระทรวงของไทยเราเองนะครับ
อืมค่ะก็คือการทำงานของเราเนาะก็ต้องเอ่อทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนเหมือนเราฝึกการทำงานเป็นทีมไปด้วยเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วพี่นิกมีอะไรอยากจะฝากน้องๆชาวไอซีหรือว่าเด็กที่กำลังจะจบใหม่มีอะไรอยากแชร์น้องๆไหมคะ
ก็อยากจะแชร์ถึงน้องๆ ถ้าสนใจ อ่าลักษณะงานแบบพี่ เอาจริงๆเลยก็ต้องมองหาตั้งแต่ปีสามนี่แหละครับเพราะว่าเอ่อมันจะเป็นการเตรียมตัวที่ดีครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ของพี่พี่เตรียมตัวตอนปีสี่คิดว่าค่อนข้างช้าไปด้วยซ้ำเพราะว่า อย่างที่บอกพี่เพิ่งมารู้จากคำว่า LinkedIn หรือว่าโปรแกรม trainee อ่าของบริษัทต่างชาติเนี่ยช้าครับแต่ถ้าเรารู้เร็วเราเตรียมตัวเร็วมันก็จะทำให้เราเข้าสู่วงการนี้ได้เร็วครับหนึ่งเลยก็คืออ่าภาษาอังกฤษเนาะสำหรับบริษัทต่างชาติจะไม่ใช้ โทอิค นะครับ แล้วพี่ก็ไม่เคยสอบ โทอิค ด้วย <laughs> แต่ถ้ามีไว้ก็ดีครับ ก็คือเอ่อสามารถสื่อสารได้ระดับหนึ่งครับผมเพราะว่าในการ เอ่อเข้ามา ในโปรแกรมเอ่อ Field Engineer Trainee เนี่ยจะเป็นการสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษครับผม ประมาณนี้ครับ
ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเออเราได้ทั้งรู้ทั้งประสบการณ์เนาะแล้วก็เอ่อการทำงานต่างๆของพี่นิกเนาะแล้วก็ได้เห็นความสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นการหางานการเตรียมตัวการฝึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็มีคนที่ประสบความสำเร็จให้เราดูทางด้านการงานแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่นิกมากเลยนะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะก็ นอกจากความรู้ทางด้านการงานเนาะทั้งแบบการเปลี่ยนสถานะตัวเองจากการเป็นนักศึกษาไปเป็นแบบเด็กจบใหม่หรือคนที่ทำงานอ่ะเราก็ยังได้เห็นว่าแบบครอบครัวไอซีเราอบอุ่นมากๆจริงๆเพราะว่าขนาดพี่นิกจบไปแล้วยังแบบกลับมาบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆให้น้องๆได้ฟังก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้ได้มาพูดคุยกับพี่นิกในวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นิกมากๆเลยนะคะที่มาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แชร์เอ่อเรื่องราวต่างๆของพี่นิกในด้านการทำงานให้พวกเราชาว ไอ ซี ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ